กินป้าเนี่ย
ไม่เอา
กินไหม กินไหม
ไม่เอานะอย่ากินนะพอแล้ว
เอาไหม เอาไหมซันสแน็คนะเนี่ย บ้า
กินไหมพอแล้ว
กินไหม
อย่า
เนี่ยกินไหม กินกินทำไง อยากกินทำไงก่อนอยากกินทำไงก่อน สวัสดีก่อน
เอา
สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ นะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนแล้ว โอ้อยากกินจริงๆ แล้วแกะเป็นเหรอน่ะ ฮะแกะเป็นเหรอคะ แกะยังไงไหน เฮ้ยแกะก็ไม่เป็นอันนี้มาเดี๋ยวแม่แกะให้เอาปะ เอาปะเดี๋ยวแม่แกะให้นะ ตกลงนะ เอาไหมตกลงไหม ตกลงไหมตกลงไหม แม่แกะให้ตกลงปะ เอาปะ งั้นเดี๋ยวแม่แกะให้เอาปะ กินปะแม่ทานตะวันกินปะ กินปะ กินปะ อันนี้อ่ะ ฟังเสียงเคี้ยว อร่อยจริงๆนะไม่ทานตะวัน เนี่ยเดี๋ยวก้นถุงมันมีเกลือแม่ต้องเอาออก พอยังอ่ะ พอแล้วนะเดี๋ยวดิ กินมีความสุขนะ อยากกินอีกทีนั่งนั่งก่อน เอานั่งนั่ง นั่งนั่งก่อนจะกินนั่งก่อนแล้ว นั่ง นั่งดีๆ ไฟก่อนไฮไฟไฮไฟ อีกข้างหนึ่งด้วย อีกข้างหนึ่งด้วยสิเอาข้างนี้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 ด้วยข้างนี้ด้วยมาเร็ว <laughs> ไปอยู่ข้างเดียวสองข้างลูก ข้างนี้ด้วยอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งมาอีกข้างหนึ่งข้างนี้ นั่งดีๆเอานั่งใหม่นั่งดีๆ นั่งใหม่ นั่งใหม่อ่ะ ดีค่ะ อ่ะมา อ๋อติดฟันติดฟัน อ่ะอ่ะอ่ะไฟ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  ไฟไฟ อ่ะเม็ดหนึ่ง ไฟอีกทีหนึ่ง เอาไฟอีกทีหนึ่งเดี๋ยว กินไม่ทัน อ่ะไฟ ไฟอยู่ข้างเดียว อ๋อ อีกข้างหนึ่งค่ะ ไฟอีกข้างหนึ่งลูก ไฟข้างนี้ ไม่เอาไม่เอา ข้างนี้ เออเก่งมากอ่ะ หมดแล้วนะโบเบละข้างท้ายถุงแม่ไม่ให้กินแล้วลูกเกลือทั้งนั้นไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามกิน <laughs> อยากกินละสิ อยากกินละสิกินไม่ได้ กินไม่ได้ กินไม่ได้ให้กินไม่ได้ ทำไงให้กินไม่ได้แล้วต้องทำไง <laughs> ไม่ต้องขอ พอละพอละไม่เอาไม่กินแล้วลูก